พี่เติร์ดครับ ขอคำนามหนึ่งคำ
ชา
โอเลี้ยง
รถยกล้อ
challenge
เฮ้ย
โอเลี้ยงยกล้อไงพี่เติร์ด
แต่ไม่ใช่รถยกล้อ
เขาขายบนรถยกล้อ คือเอารถ
ใครบอก
นี่บอก
แถวบ้านผมเขาไม่ได้ขายบนรถยกล้อนะ ผมสั่งโอเลี้ยงยกล้อในร้านทั่วไป
แต่ว่าแถวบ้านนี่มีลาดลีมี
โอเลี้ยงยกล้อมีแต่เกี่ยวอะไรกับรถยกล้อหยกช่วยพี่หน่อย
ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์พูดพี่ไม่ได้
โยชิงงใช่ไหมครับ งงว่ามันเชื่อมกันยังไง พี่เชื่อว่านะ
มันเป็นชื่อแบรนด์ปะชื่อกาแฟ
น้องพิมพ์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
กระจายกระจาย
เฮ้ย ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำต้องเชื่อมวันนี้นะครับ เรามีพี่เติร์ดเทพลีลา มีพี่ป๋า bangramat มีชีบิ และแขกรับเชิญสุดพิเศษสาวสวยอีก3ท่าน อ่ะแนะนำตัวกันเลยใครเป็นใครกันบ้างครับผม
ความลับนางฟ้านะคะ หรือว่าหยกชมพูค่ะ
สวัสดีค่ะ โยชินะคะรินาดาธุรพันธ์ค่ะ มิสทิฟฟานี่2017ค่ะ
มีตำแหน่ง มีตำแหน่ง
สวัสดีค่ะ พรีมพร้อมนะคะ พรีมพร้อมเองค่ะ มิสสันตายายค่ะ
อันนี้เร็ว อันนี้เร็ว อันนี้เร็ว
สาวๆ ที่มาร่วมเล่นเกมกับเราในวันนี้นะครับ เป็นสาว beauty สวยหวานที่มีชื่อเสียงอย่างมากใน TikTok นะครับ และวันนี้ครับเจ้าของวลีโยชิมาทำไมนะครับ ก็มาร่วมเล่นเกมคำต้องเชื่อมกับเราในวันนี้ด้วยนะครับไหนๆก็ไหนๆโยชิมาแล้วครับ อยากจะให้น้องโยชิช่วยแชร์วิธีการดูแลตัวเองหน่อยครับผม
จะบอกว่าช่วงนี้นะคะทำงานทุกวันเลยเนาะการดูแลก็คือเป็นเรื่องสำคัญมากๆโยก็จะให้ความสำคัญนะคะ ทั้งในเรื่องของการกินแล้วก็สกินแคร์และที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการเลือกครีมอาบน้ำเพราะว่าขั้นตอนการอาบน้ำเนี่ยเป็นขั้นตอนแรกเลยในการบำรุงผิว ซึ่งวันนี้นะคะโยมากับนี่ค่ะ ครีมอาบน้ำอัลตร้าไมล์นะคะทุกคน จะบอกว่าหอมมากยืนหนึ่งเรื่องความหอม และไม่ใช่แค่ความหอมนะคะ เพราะว่าเขายังอ่อนโยนกับผิวอีกด้วย เพราะว่าตัวนี้นะคะมีส่วนผสมจากออร์แกนิกคาโมไมล์ค่ะ แล้วก็พืชจากธรรมชาติ ใครที่เคยใช้นะคะ จะรู้ว่าหลังอาบน้ำไม่ใช่แค่ผิวเราหอมอย่างเดียวนะ ผิวเรายังมีความนุ่ม
นี่ล่ะ
ความเด้งความเด็กแล้วตัวนี้นะคะอ่อนโยนกับผิวมากๆ
นี่ล่ะ
จริงๆนี่เคยใช้สีนี้
ครับ
กลิ่น Innocent คือแบบว่ามันมีความแบบ feel หอมหวาน ส่วนตัวชอบกลิ่นนี้
เหมือนกัน
ใช่
อาบเสร็จก็คือดมตัวเองแบบ
โอ้ อยากหวานเหมือนพี่โยต้องสีนี้นะคะ
ของน้องพรีมพร้อมนะคะ น้องพรีมพร้อมชอบกลิ่นนี้มากเลย Milky Way นะคะ จะมีความเป็นแบบว่าแป้งเด็กอะไรอย่างงี้นะคะเป็นแบบว่าน้ำนมน้ำนมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นแบบหอม fresh มากเลยขอดูได้ขอลองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เนี่ยเห็นปะ
เตรียมซื้อต่อไป
เนี่ยแหละคุณนากลิ่นแป้งเด็กนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ตัวนี้คือน่าสนใจมาก อ๋ออยากดมบ้าง
มันน่าสนใจใช่ไหม
ใช่ทุกคนดมกัน
อยากดมด้วยอะ
เป็นไงพี่เติร์ด
หอมอุ้ยหอมจริง
เอออยากรู้เลยอ่ะอย่างนี้
เอาไหมเอาด้วยไหม
เออขอดมหน่อยครับ
ไปดมให้ครบก่อน
ดมดมดม โอ้เดี๋ยวผมเทใส่กระเป๋า
โอเค ตัวนี้นะครับอาจจะดูเหมือนกับครีมอาบน้ำเด็ก แต่จริงๆนะครับเป็นครีมอาบน้ำของผู้ใหญ่ที่ใช้แล้วผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะครับ ไม่แห้งตึง แล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะครับ ใช้แล้วเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งครับ
แล้วหล่อเลย
จริงพี่เติร์ดบอกเลยว่าใช้แล้วมันรู้สึกแบบ Little Girl 4 เดือนอายุ4 เดือนอีกครั้งหนึ่งคือดูน่าทะนุถนอมสุดๆ
สาววัยแรกแย้ม ก็ใครที่อยากตัวหอมและผิวนุ่มเด้งนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้กันเลยนะครับ อัลต้ามา
เดี๋ยวเล่นเสร็จไปอาบน้ำเลย อยากหอมอยากผิวเด้งบ้าง
โอเคแสดงว่าเมื่อเช้าไม่ได้อาบมาเลย
เราอาบน้ำได้วันหนึ่งหลายครั้งครับ
ถูกต้อง
เราไม่ได้อาบแค่ครั้งเดียว เราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับกับคำต้องเชื่อม
เริ่มเหรอ
รอบแรกนะครับ จะเริ่มจากพี่เติร์ดมาทางน้องหยก น้องโยชิ น้องพรีมพร้อมนะครับ น้องชีบิว น้องป่านะครับ
ครับ
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ คำนามเท่านั้นนะครับกรี๊ดได้นะครับ
กรีดตอนนี้
กรี๊ดตอนนี้ก่อน
ตอนถึงตาเรากินไม่ได้แล้วนะ
เสียงแรกที่เปล่งออกมาคือคำตอบนะครับ พี่เติร์ดครับ ขอคำนามหนึ่งคำ
Little girl
เด็กน้อย
ตัวเล็ก
ตัวเล็กได้อยู่
ว้ายหนูก็ตกใจ ผมสีทอง
ราพันเซล
ยาว
การ์ตูน
นารูโตะ
ชินจัง
โดเรมอน
ชิซุกะ
ญี่ปุ่น
ราเมง
ราพันเซล
ราพันเซล
ยาว
ราเมง
ลาพันมิงเลย
ลาพันมิงเลยผมมันลาแบบรอจุฬา
ไม่ได้ไม่ได้รอเรือสระอาราทั้งคู่
รา
เมง
เห็นไหม
พี่ป่าตายไปก่อนนะ
พอซ้อมอ่ะพอรอบจริงมันจะดีขึ้นครับเล่นจริง
โอเค
ไม่นะ
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นนะดีขึ้นนะตอนซ้อมครั้งแรกนี่ปั๊บปั๊บตายเลยตรงนี้
เริ่มที่พี่เติร์ดนะครับพี่เติร์ดครับขอคำนามหนึ่งคำ
ทีวี
รีโมท
วิทยุ
smart smart
smart เป็น adjective ครับ
เท่ไง
เฮ้ยบอกสมาร์ทโฟนนะ
ก็ phone อยู่ในใจก็ phone อยู่ในใจ
พูดออกมาต้องพูดออกมา
สมาร์ทโฟน
อ่ะพรีมพร้อมตายไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ชีเบลครับขอคำนามหนึ่งคำ
อัลต้าไมล์
เฮ้ยฉลาด
ลูกค้าหลักแล้ว
ครีม
อาบน้ำ
อาบน้
ต้องการอาบน้ำนะ
ำ
ยากอ่ะ
มาอยู่กับพี่
ไม่เล่นด้วยแล้ว
มาอยู่กับพี่นี่มาอยู่กับพี่
สามคนสุดท้ายครับพี่เติร์ดชีบิวโยชิรับไปก่อนคนละหนึ่งคะแนน
โอเคกลับบ้านได้แล้ว
top สาม
นั่นแปลว่าคนเริ่มนะครับคือน้องโยชินะครับอย่าซ้ำกันที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับโยชิครับขอคำนามหนึ่งคำ
ความหอมค่ะ
กลิ่น
Milky Way
Innocent
เด็กน้อย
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 เป๊ะเลยดิ
เธอลืมหมดแล้ว
เป๊ะเลย
คำเดียวกัน
เด็กน้อย
เป๊ะเลยเด็กน้อย
สองคนสุดท้ายนะครับรอบจับมือนะครับพี่เติร์ดกับโยชินะครับ
ไหนบอกกังวลเล่นไม่เก่งไง
พี่เติร์ดครับขอคำนามหนึ่งคำ
ล้อ
เร็ว
เร็ว
ฉันแพ้ให้เธอทุกทางโอ้ที่รัก
พี่เติร์ดร้ายกาจมาก
รายการอะไรอะ
อันนี้ยอมเกิน
อะไรล้อ
ทำยากเกินอะไรน้อง
ล้อวงล้อ
ได้
ผู้ชนะรอบนี้ครับพี่เติร์ดเทพลีลา
เอาใหม่อันนี้ก็สอง
ผ่านไปรอบแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ สบายสบายผ่อนคลายแล้วนะ
สบายสบาย
เฮ้ยพี่ป๋ารอบแรกได้เล่นไหมฮะ
พูดไปคำเดียว
ต่อไปนะครับ รอบที่ 2 นะครับ เริ่มที่แชมป์ก็คือพี่เติร์ดนะครับ แต่รอบนี้จะเวียนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ พี่เติร์ดไปพี่ป๋าชีบิว น้องพรีมพร้อม น้องโยชิ น้องหยกนะครับ เป็นแบบนี้นะ
ถ้าพี่พูด แล้วหยกพูด
ตายนะ
ต้องไปทางนู้น
เวียนจากด้านซ้ายนะครับ เวียนจากด้านซ้ายนะ พี่เติร์ดครับ ขอคำนามหนึ่งคำ
อัลตร้ามาย
การอาบน้ำ
เด็กน้อย
การสระผม การสระผม
การอาบน้ำ
เด็กน้อย
ว่าแล้วเชียวต้องมีการออกมาเป็นไงล่ะท่านได้คิดไปหมดแล้วปึ้งเลย
ความยังเหลือนะ
ความยังเหลือ
ได้
โอเค
เริ่มที่น้องโยชินะครับ โยชิครับ ขอคำนามหนึ่งค
ความหอมค่ะ
สวย สวย
ำสวย
ไม่รู้
ไม่ใช่คำนาม
สวยแบบตุเยวาตานาเบะไอโก
มันต้อง
เราชมเอง
สวยเหรอ
เราชมตัวเองเราก็ชมไปเลยไง ต่อให้ต้องตายก็ตาย
ถูก อันนี้คือตั้งใจตาย
คำว่าสวยฉันสวยไง
ใช่
เริ่มที่พี่เติร์ดนะครับ
ครับ
พี่เติร์ดครับ ขอคำนามหนึ่งค
สายไฟ
สีด
ำทัน
เฉาก๊วย
ขนม
เค้ก
ำแป้ง
ไข่ไก่
เป็ด
ห่าน
สัตว์ ร
อ๋ออ๋อ
รำ
รำอาหารสัตว์อาหารหมู
รำก็ไปร
เอิงเอยชะเอิงเอยเป็นไงมาไงและยังไงบ้างโตขึ้นทันควันสวยมันทันตา
สามคนสุดท้ายครับ พี่เติร์ดชีบิวพี่ป๋ารับไปคนละหนึ่งคะแนน
มีคะแนนแล้ว
เมื่อกี้นะครับคำว่ารำเนี่ยเป็นคำที่พ้องทั้งรูปและเสียงนะครับ เพราะว่ารำที่เป็นคำนามเนี่ยหมายถึงอาหารสัตว์ ส่วนรำที่เป็นคำกริยาก็คือเป็น traditional dance นะครับ
เขียนเหมือนกันเลย
เริ่มที่พี่เติร์ดนะครับ พี่เติร์ดไปพี่ป๋าชีบิวนะครับ
ครับ
พี่เติร์ดครับ ขอคำนามหนึ่งคำ
หลอด
แก้ว
ำ กาแฟ
ชา
โอเลี้ยง
รถยกล้อ
Challenge โอเลี้ยงกับรถยกล้อ
ไม่รู้จัก มันยังไง
มันเชื่อมกันอย่างไรครับ
โอ้เชื่อมสุดๆเลย
อะไรอ่ะเชื่อม
โอเลี้ยงยกล้อไงพี่เติร์ด
แต่ไม่ใช่รถยกล้อ
เขาขายบนรถยกล้อคือ
ใครบอก
นี่บอก
แถวบ้านผมเขาไม่ได้ขายบนรถยกล้อนะผมสั่งโอเลี้ยงยกล้อในร้านทั่วไป
แต่ว่าแถวบ้านนี่มีลาดลีมี
เอาดิจะตีกันไหมคะหรือว่าไงลูก
ถามว่าชาวเพชรบุรีมีไหมรถโอเลี้ยงยกล้อเห็นไหม
โอเลี้ยงยกล้อมีแต่เกี่ยวอะไรกับรถยกล้อหยกช่วยพี่หน่อย
ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์พูดพี่ไม่ได้
โยชิงงใช่ไหมครับ งงว่ามันเชื่อมกันยังไง ไม่เคยได้ยินใครสั่งว่าขอโอเลี้ยงรถยกล้อแก้วหนึ่งผมไม่เคยได้ยิน
บิวเชื่อม เชื่อมในเรื่องของอะที่ขายกับเมนู
ใช่ที่ขาย
ใช่ไหม
น่าสนใจค่ะ
คือสองคนนี้
เราพูดเฉยๆว่ายกล้อเฉยๆมันเป็นชื่อไง
ขายบนรถยกล้อเหรอ
Yes
เป็นสูตรเบิ้ล
พี่เชื่อว่านะ
ชื่อแบรนด์ปะ
น้องพิมพ์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
กระจายกระจาย
เฮ้ย
ยกล้อนี่มาจากรถยกล้อ
รถยกล้อเขาใช้อย่างนี้มานานแล้ว
หรอ
ใช่
หรอ
ใช่
ไม่รู้แม่
หรอ
เรา
ใช่
คือยังไงนะ
โอเลี้ยงยกล้อไม่มีโอเลี้ยงรถยกล้อ ลองช่วยพี่คราวนี้พี่จะช่วยโยชิอย่างนี้
เฮ้ยอันนี้ระบุไม่ได้ไม่ได้ระบุเสียงไม่ได้ไม่ได้นะทุกคนมีสิทธิ์โหวตนะครับยกเว้นพี่เติร์ดกับชีบิวนะครับใครคิดว่าโอเลี้ยงกับรถยกล้อเชื่อมกันนะครับ
เขาขายบนรถยกล้อคือ
ใครบอก
นี่บอก
แถวบ้านผมเขาไม่ได้ขายบนรถยกล้อนะผมสั่งโอเลี้ยงยกล้อในร้านทั่วไป
ใครคิดว่าเชื่อมกันยกมือครับ
หนูอยาก
ออกมาว่าไม่เชื่อม
ป๋าต้องไม่ยกอ่ะ
ฮะมันไม่น่ามีรถมา
ไปเมื่อกี้ยังช่วยกันอยู่เลย
ก็พยายามจะช่วยแต่ว่าเอ๊ะมันไม่น่ามีรถนะจริง
แต่ความจริงคำว่าโอเลี้ยงยกล้อมาจากรถยกล้อเหรอ
จริงๆก็คือ
เชียรู้ซะด้วย
ยี่ห้อสมัยก่อนมันเป็นโลโก้จักรยานแล้วการที่เขาเทมันก็เหมือนการยกล้อ
ถ้าพูดอย่างเงี้ยเหมือน
ไม่เกี่ยว
ก็ไม่รู้ไง
ใช่ไหมคะ
ข้อมูลที่ไม่รู้
รถจักรยาน
อ๋อตะกี้ชีบิวคือแถอยู่เหรอ
ไม่จริงๆจะพูดว่ารถยกล้อก็ใช่ ก็ใช่ครับเพราะมันก็คือ
ใช่เมื่อกี้เลยรู้สึกว่าได้เพราะมันก็มาจากรถยกล้อเหมือนกัน
ของยี่ห้อเป็นรูปจักรยานพอเขาเทอ่ะ
มันก็เหมือนยกล้อ
มันก็เหมือนยกล้อ
จักรยานยกล้อ
เออเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ไม่มีข้อมูลตรงนี้
สรุปว่าการ challenge เมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่เติร์ดชนะไปรับเพิ่มไปอีก 2 คะแนน นั่นแปลว่า 2 คนสุดท้ายที่ต้องสู้กันนะครับ พี่เติร์ดเทพลีลากับป๋าบางระมา
คู่นี้น่าจะ3
คนเริ่มคือพี่เติร์ดนะครับ ป๋าเตรียมตัวให้พร้อมนะ
ผมชนะเขาได้ง่ายๆอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาตายกับตัวเองค่ะดูดิ
พี่เติร์ดครับ ขอคำนามหนึ่งค
บรูโนมาส
นักร้อง
ศิลปิน
เพลง
โต๊ะริม
นนทนนท์
เว้น
ตา
เลน
กระจก
ห้องน้ำ
การอาบน้
ห้องน้ำ
หันปืนเข้าหา
เดี๋ยวเขาตายกับตัวเองค่ะดูดิ
เหนียวใจแล้วฉันโล่งใจได้กลิ่นไอของความดีงาม
ทำไมเราสะใจกับการตายของพี่เติร์ด
ผู้ชนะรอบนี้ครับป๋าบางระมา
Easy easy
Easy
ต่อไปนี้จะ challenge ตลอดแล้วนะ
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
แค่ challenge ชนะปั๊บรับไปเลย 2 คะแนนนะครับ เริ่มที่ป๋านะครับ รอบนี้ป๋าแล้วก็ไปทางพี่เติร์ดน้องหยก น้องโยชิ น้องพรีมพร้อม ชีบิวนะครับป๋าครับ ขอคำนามหนึ่งค
ความหอม
อัลตร้าไมล์
อาบน้
ำอาบน้ำเป็นคำกริยา
ต้องเป็นความอาบน้
การ
ำหนูอยากกลับบ้าน
ไม่เป็นไร เรายังอยู่ด้วยกัน ยังอยู่ด้วยกัน ยังอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวเหลืออีกรอบ เดี๋ยวแพ้อีกรอบนึงค่อยกัด เดี๋ยวแพ้อีกรอบนึงค่อยกัด
โอเค พี่โต
เริ่มที่น้องโยชินะครับ น้องโยชิไปทางพรีมพร้อมนะครับ
ค่ะ
โยชิครับ ขอคำนามหนึ่งค
สบู่
ความหอม
ำ ความหอม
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 คำแรกเลยนี่ เหมือนกัน
หนูจะได้สักคะแนนหนึ่งไหมเนี่ย
รอบต่อไปยังมี รอบต่อไปยังมี ทุกคนมีสตินะครับ
ครับผม
เริ่มที่ชีบิวนะครับ ชีบิวไปทางป่านะครับ ชีบิวครับ ขอคำนามหนึ่งค
บอนไซ
ต้นไม้
ใบหญ้า
กระถาง
ดิน
หิน
เหล็ก
ไม้
ต้นไม้
ไม้
ต้นไม้
ไม้ บอนไซต้นไม้ใบหญ้านะครับ
ต้นไม้
ไม้
What the fuck?
สามคนสุดท้ายครับพี่เติร์ดชีบิวป๋ารับไปคนละ1คะแนน
อีกแล้ว อีกแล้ว
ชีบิวครับเริ่มที่ชีบิวนะชีบิวไปป๋าไปพี่เติร์ดนะครับ ชีบิวครับขอคำนามหนึ่งคำ
ข้าวเหนียว
ลาบ
ปลาดุก
เมนู
ข้าว
Wait a minute.
ข้าวเหนียว
ข้าว
ข้าว
ทำไมเมนูพี่เตี้ยเป็นร้อยเป็นพัน ทำไมไปเอาข้าว
โอ้โหสองคนสุดท้ายครับพี่เติร์ดกับชีบิวครับพี่เติร์ดเป็นคนเริ่มนะครับ พี่เติร์ดขอคำนามหนึ่งคำ
ซอย
รางน้
สยาม
ำห้าง
เซ็นทรัล
ชิดลม
ถนน
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเค
รถ จักรยาน ล้อยาง ไส้ใน ปัจแจ เครื่องมือ
ช่าง มิสเตอร์ DIY ร้าน
ขายการขายของ
เมื่อกี้ขายออกมาก่อนแล้วนะครับก่อนจากการขายของนะครับถือว่าไม่ได้นะครับผู้ชนะรอบนี้พี่เติร์ด
อุ้ยโคตรเดือดเลย
พี่เติร์ดเอาไปทำอะไรอ่ะมัน
เอาไปทำอะไรหรอนี่ความจริงอ่ะเวลาชนะทุกครั้งอ่ะ คนดูด่าด้วยนะ เขาบอกเล่นจริงจังเลยขนาดนั้นอย่างเงี้ย
แต่ไม่จริงก็โดนเหมือนกัน
ช่วยพูดให้หน่อยพี่พูดเองมันไม่ได้
ก็คนเขาเก่งค่ะ
ทุกอย่างมันอยู่ที่หัว
เมื่อสักครู่นี้นะครับคำขึ้นต้นของรอบเนี่ยก็คือคำว่าความหอมนะครับเพราะว่าอัลตร้าไมล์เนี่ยหอมทุกกลิ่นเลยครับไม่ว่าจะกลิ่น Innocence หอมหวานกลิ่น Happiness หอมผลไม้สดชื่นกลิ่น First Love หอมดอกไม้สะอาดสะอาดหรือว่ากลิ่น Milky Way หอมนุ่มละมุนแป้งแป้งนมนมครับใครที่ได้ใช้นะครับก็ต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ ต่อไปนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับเริ่มที่แชมป์ของเราก็คือพี่เติร์ดนะครับรอบนี้จะเป็นพี่เติร์ดไปทางพี่ป๋าชีบิวน้องพรีมพร้อมน้องโยชิน้องหยกนะครับ
โอเคค่ะ
พี่เติร์ดครับขอคำนามหนึ่งคำ
Innocence
ความหอม
เด็กน้อย
ครีมอาบน้ำ
การอาบน้ำการอาบน้ำ
โอ้ย กูไม่ไหวเนี่ยหลุดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรคุณแม่
ไม่ดูเลย
ไม่เป็นไรคุณแม่
โอเค
เรามีคะแนนในมือแล้ว
โอเค
สองคนนี้ไม่มีเลยสู้ๆ
อุ้ย
โอเคแม่ ยังได้หนึ่ง
มาที่น้องหยกนะครับ
คำอะไรก็ได้ใช่ไหม
คำอะไรก็ได้แต่อย่าซ้ำกับที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ
ค่ะ
น้องหยกครับขอคำนามหนึ่งคำ
ดอกไม้
ทานตะวัน
ลีลาวดี
โรงแรม
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำครีมอาบน้ำครับ
ครีมอาบน้ำสระว่ายน้ำ เรามีคะแนนในมือแล้ว
โอเค
สองคนนี้ไม่มีเลยสู้ๆ
โอเคน้องหยกยังอยู่นะครับรอบนี้น้องหยกยังอยู่นะครับ
เอาให้ได้
น้องหยกเป็นคนเริ่มอีกแล้วนะครับ
เอาให้ได้ครับ
โชคอ่ะ
ชอบสายตาการให้กำลังใจจากโยชิมาก
ไปต่อ
น้องหยกครับขอคำนามหนึ่งคำ
เอาเลยใช่ไหมแม่
น้องหยกครับขอคำนามหนึ่งคำ
เก้าอี้
โต๊ะ
เตียง
ตั่ง
ตู้
ชั้น
สิ่งของ
แหวน
สร้อย
คอ
ขา
การเตะ
นิ้ว
challenge ครับ challenge ครับ
ใช่ไหมพี่เติร์ด
ยังไงครับพี่เติร์ดการเตะกับนิ้วมันไม่เชื่อมกันยังไงอะ
พี่เติร์ด
ผมไม่ได้อยากจะ challenge มันไปตามสัญชาตญาณน่ะ
เอา
อ่ะพี่จะลองสู้ดูแล้วกัน
พี่เติร์ดสู้มาสู้มาสิ
คือการเตะกับนิ้วอ่ะ
ฟังนะเติร์ด
ฟัง
การที่สมมุติพี่เติร์ดมีแต่ขาเนี่ยแต่พี่เติร์ดไม่มีนิ้วเนี่ยตัดนิ้วออกไปเลย
มันจะเตะยังไงใช่ไหม
ถูกมันจะยืนอยู่ยังไง
ไม่สนใจนะคะ
บ้านข้างบ้านค่ะ
คือแบบ เด็กแถวบ้านหนู
ไหม
พูดได้ไหมเนี่ย
ได้เลยได้เลยพูดได้ค่ะ
เด็กแถวบ้านหนูเขาก็ไม่ใส่รองเท้าเล่นนะคะก็ใช้นิ้วเตะ
นี่ล่ะ
ใช้นิ้วเตะบอล
นิ้วเท้า
อ่ะแล้วแต่ถ้าพี่ไม่มีนิ้วเท้าจะตวัดบอลขึ้นมายังไง ตวัดยังไง
ก็จริง
ก็เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
ก็จริง
ชนะยังชนะยังเร็วจะได้คะแนนเยอะ
อันไหนพี่
นิ้วก็อยู่ ส่วนนี้ไง นี่คือนิ้ว
อันนี้เรียกว่าอะไร
อ๋อเดี๋ยวคุณพี่โยชิ
เฟรมมึงชูนิ้วขึ้นมาสิ
อย่าเพิ่ง
ขอดูนิ้วมึงหน่อยดิ นี่ไง
เห็นไหม
ป๋าขอดูนิ้วหน่อย
นี่ไง
เห็นไหม
เห็นไหมอะไรวะเราขอดูนิ้วเขาเขายกตีนให้เราเร็ว
ถูก
มันใช่เหรอโยก
เรามาโหวตกันนะครับ ใครคิดว่าการเตะกับนิ้วเชื่อมกันนะครับใครคิดว่าการเตะกับนิ้วเชื่อมกันยกมือครับ ออกมาเป็นเอกฉันท์เชื่อมกัน
มันเชื่ออยู่แล้วพี่เติร์ด
ไม่
เวลาพี่
คือเมื่อกี้เรารู้สึกว่าเราชอบเอานิ้วตีนไปเตะเตียงตู้โต๊ะอะไรแบบนี้
แล้วนี่คือการเตะนี่มองหมายถึงว่าถ้าเกิดนิ้วก็ไม่เรียกเตะปะ เอานิ้วเท้า
ผมเข้าใจแต่ว่าผม challenge แล้วผมต้องสู้ ผมรู้ว่ามันสู้ยาก
หนูเข้าใจจุดที่พี่เติร์ดพี่
แต่หนูก็ไม่มีแรงจะเถียงแต่ว่าหนูเป็นคนเถียงเก่ง
ใช่แต่พอ
แค่นั้น
ต้องรู้พอหยกชนะ พี่ก็ดีใจ
แต่หนูจะไม่เชื่อพี่เติ๊กต่อไป
3 คนสุดท้ายนะครับพี่ป๋าชีบิวน้องหยกรับไปคนละ1คะแนน คนเริ่มคือพี่ป๋านะครับพี่ป๋าครับขอคำนาม1คำ
ก๋วยเตี๋ยว
เส้นเล็ก
ลูกชิ้น
ถั่วงอก
ผัก
ตะเกียบ
ทานตะวันของพี่เติร์ดนะ
ทานตะวัน
ตะเกียบ
เฮ้ยพี่เติร์ดวางยาน้องหยกตั้งแต่เมื่อกี้เลย
โอ้พี่เติร์ด
เถียงกันตั้งนานไม่มีประโยชน์เลย
ไม่เป็นไรนะครับ2คนสุดท้ายนะครับ ป๋ากับชีบิวนะครับคนเริ่มคือป๋านะครับ ชีบิวเต็มตัวครับป๋าครับขอคำนาม1คำ
กบ
เขียด
อึ่งอ่าง
น้ำแกง
ว้าว
น้ำอีกแล้วน้ำเหมือนกันเลยอ่ะ
ครีมอาบน้ำ
น้ำแกง
ผู้ชนะรอบนี้ครับป๋าบารมา อ้าวก่อนจะสรุปคะแนนนะครับใครที่กำลังมองหาครีมอาบน้ำอ่อนโยนกลิ่นหอมอยากให้ได้ลองครีมอาบน้ำอัลตร้ามายกันนะครับรับรองว่าหอมประทับใจแน่นอน
ใช่ค่ะอัลตร้ามายตกหลุมรักความหอมยืนหนึ่งความอ่อนโยนหอมทุกกลิ่นทั้งหอมทั้งอ่อนโยนบอกเลยนะคะว่าใช้แล้วเนี่ยตกหลุมรักแน่นอนค่ะใครนะคะที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลยค่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าย้ำกันอีกทีนะครับ อย่าลืมลองกันได้เลยนะครับ ครีมอาบน้ำอัลตร้ามายนะครับ หอมทุกกลิ่นแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วขอบคุณแขกรับเชิญของเราทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ และมาเจอกันได้ใหม่กับรายการคำต้องเชื่อมวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ